ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ไอเข้าป่าคนเดียวนะคะ พี่ขุนมาส่งค่ะทุกคน ตอนนี้ไอก็เจอเห็ดแล้วดอกหนึ่ง วันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะรีบเก็บกันเลยไม่ไม่ไม่พูดพร่ำทำเพลง เพราะว่าเดี๋ยวไอจะต้องไปดักเจอคุณย่าที่โรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวมาเก็บเห็ดกันเลยค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันจันทร์นะฮะ อุ้ย มีทาก สวยงามดีนะคะ เดี๋ยว เราจะใส่นี่ไว้ นี่พี่จินถามอะไรดำๆเนี่ย ขากล้องนะพี่จินนะ นี่ดอกหนึ่งค่ะ อืม ควรจะใส่ถุงมือก่อน ถุงมือที่บ้านก็หมดแล้วค่ะทุกคน ไอไปค้นเจอถุงมือเก่าๆมา <coughs> โอเค ดีงามมากทุกคนไหนมาเจอเห็ดมันปู ขาสั้นๆน่ะ เก็บยากจัง จริงๆ ถ้าไอมีขากล้องนะไอก็ตั้งกล้องไว้แล้วก็ เก็บสองมือนะคะ ต้องแคะเอาให้หมด อืม เพราะว่าไอได้โดนเขาแล้วไง โอเค อืม ดอกกำลังเอาไปทอดเนย ทุกคน ไอเดินมาตรงนี้นะ เมื่อวานไอไม่เห็น <laughs> ดอกนี้มันมืดเนาะเมื่อวาน <laughs> เนี่ยค่ะ สวยด้วยนะ ดอกนี้สวยด้วย ดูดอกนี้ ไอตั้งโทรศัพท์ ไอตั้ง ตั้ง ตั้งกล้องไว้ตรงเนินหญ้า อืม เพราะว่าอยากจะตัดให้ทุกคนดู <laughs> มันจะได้ไหม ทุกคนจะเห็นไหมเนี่ย โอ้โห มีคนอยู่ในป่าอีกแล้ว เซ็งเลย พูดดังไม่ได้เนี่ย พอ พอแค่นี้กันทุกคน อืม นี่หนึ่งดอก แล้วก็ตรงนั้นอีกหนึ่งดอก เห็นไหมคะ อยู่ตรงโคนต้นไม้ เออ เมื่อวานไอ้ก็มาแล้วจริงๆแวบ โอ้ยสวยอ่ะ ทุกคนจ๋า สวยมาก มาดูดอกนี้ว้าย <laughs> ดอกนี้หนึ่ง เท่าที่เรามองมาแล้วก็จะมีดอกเล็กๆอีกหนึ่งตรงนั้นค่ะ เอาดอกเล็กก่อน ตัวนี้เกิดมาก็แตกเลย อ๋อ ดอกนี้ <laughs> ไอรู้เลยว่าหนอน นะฮะ อืม ทุกคนดูความอวบ แต่ตรงเนี้ย อาจจะไม่ได้ อืม ไม่เป็นไร เสียดายที่ไม่มีขากล้องเลยไม่ได้ตัดให้ทุกคนดูเนาะ อุ้ย มอสตรงนี้ชุ่มชุ่มมันรู้สึกได้เลยจากเวลาดึงเวลาดึงเห็ดขึ้นมา เนี่ยค่ะทุกคน อืม ดอกขนาดนี้ไอ้ว่า ไอ้ว่าไม่มีหนอน มันมันจะรู้สึกได้ค่ะ แต่ก็ไม่แน่ แต่ก็ไม่แน่นะทุกคนนะ ดินตรงนี้แข็งมากทุกคน แข็งจริง แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ไอ ในปีนี้ที่ไอเจอเห็ดในโซนนี้นะคะ ปกติตรงนี้ ไอจะให้ทุกคนดู มันจะเป็นป่าบลูเบอรี่ แล้วก็จะมีหญ้าขึ้น ตรงนี้คือมันจะเป็นจุดที่เห็ดดำเกิด แล้วไอเดินมาดูเห็ดดำ แต่มันยังไม่มีเห็ดดำอะค่ะ มันค่อนข้างที่จะแห้ง ทุกคนจ้าฟิน มันอยู่ใกล้ๆที่จอดรถนี่เอง <laughs> แสดงว่าตรงนี้มีแต่คนประมาทนะ คือประมาณว่า เฮ้ยมันใกล้ๆก็ไม่ไม่ค่อยเดินมาดูกันอะไรเงี้ย นั่นน่ะอีกดอกหนึ่ง กำลังสวยๆ ไอ้ว่าดอกพวกเนี้ย สวย ปลอดหนอน นี่จ้ะ ความอ่อน เดี๋ยวเล็งอีกทุกคน อุ๊ย อันนั้นเห็ดอะไรสีม่วง สีม่วงม่วงทุกคนดู ไม่รู้เห็ดอะไรจ้ะ อืม ตัวนี้ อุ๊ย <laughs> กลิ้ง อันนี้ผึ้งสีน้ำตาลนะคะ บรูนซบกำลังสวยเลยทุกคน แต่ดอกนี้นี่ใช่ไหมเนาะ ดอกนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้ ไม่เอา ดอกนั้นล่ะ อืม ทากก็ชอบชอบนะว้าย อันนี้คือ โอ้ทุพพลภาพมากไม่เอา เอาสองดอกนี้พอทุกคน อืม ว้าว ไซส์นี้ ไซส์นี้น่ากิน <laughs> อุ้ย แต่ ตัวนี้รู้สึกเลยว่า หนอน ฮ่าฮ่าฮ่าทุกคนดู ขึ้นไปถึงนี่เลยค่ะ อืม เอา มีตัวทากตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวไอจะ เอามีดเขี่ย ตรงนี้ดินแห้งๆทุกคน แต่ก็ยังมีเห็ดเกิดนะ ผอมๆนะตัวนี้ ผอมแต่ว่า เหมือนเขาจะโอเคนะ โอ้ ไม่มีหนอน เนี่ยค่ะทุกคนเอ้ยหรือจะมี โอ้ยมีหน่อยๆ เนี่ยค่ะมีถึงแค่ตรงนี้ ถึงตรงนี้นะคะ โอเค ดอกนี้โอ้ย สภาพนะ ทุกคน เมื่อกี้ไอ้ถอดถุงมือ คุย โทรศัพท์มีโทรศัพท์เข้านะคะโอ้ยไม่ได้ละ โอ้ยเสียดายโอ้ยทุกคนตรงเนี้ยต้องกรีด ดูสิ หนึ่ง สอง สาม เมื่อวานไหนก็มานะ มันยังไม่โผล่ค่ะเมื่อวานน่ะ เมื่อวานไหนเจอ ที่มันเป็น เป็นเกลอเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ จุดใกล้ๆกันเลย ขออภัยนะคะทุกคนไอ้ก็ตาไม่ได้มองกล้องมองแต่เห็ด กล้องก็ไม่โฟ <laughs> กล้องก็ไม่ได้อยู่ที่เห็ด <laughs> เนี่ยมันมีความหลอนๆนะเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ <laughs> อันนี้ไม่ใช่โอ้ยดูสิน่ารัก โอ้ย งามงาม ทุกคนเห็ดวันนี้ดอกไซส์เนี้ยสวยไอชอบมากเลย แต่เราจะหา หาได้อีกหรือเปล่า ตรงเวิ้งนี้ก็ มันเคยเจอเนี่ยมันเป็นซากเห็ดเต็มไปหมดเลย แต่ว่ามันก็ มันก็วายแล้วเนาะ ไม่มีแล้วทุกคนไม่มีละ อาจจะเป็นหนอนหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน คล้ายจะหนอนเลยค่ะทุกคน หนอน เห็ดสวยๆอ่ะ นะฮะ โอ้ นี่สวย ตัวนี้ถ้าจะหนอนก็คือน้อยมากนะคะ คือ เนี่ยค่ะ มาดูดอกนี้ เอา ท้องไหนทำไมร้อง กินข้าวแล้วนะ <laughs> ไอ้กินข้าวกับแกงเห็ด กับไข่ ไข่ไข่ไข่เจียว ตัวนี้ก็สวยค่ะทุกคนค่ะ นี่ อืม เดี๋ยวไอ้ตัดให้ดูอีกดอกหนึ่งเนาะ เราก็จะ ทำเวลานิดนึง อยากไปตรงจุดที่เคยเจอเห็ดเยอะๆค่ะ อยากไปดูอยากเดินไปถึงตรงนั้นไง ทีนี้ เดี๋ยวถ้ามัวแต่มาตัดเห็ดให้ทุกคนดูก็เดินไม่ถึงนะคะทุกคน นี่โอเค เท่านี้นะคะ พอหอมปากหอมคอเนาะ <laughs> ไอเจอดอกหนึ่งเนี่ย อยู่ในป่าบลูเบอร์รี่ ได้อยู่นะทุกคน ลักษณะแบบนี้ไม่น่าจะมีหนอน ดอกเล็กๆอยู่ริมทางแงว เน่า เมื่อกี้ไอ้ได้ดอกหนึ่งนี่ ดอกนี้ไม่ได้ถ่าย ฮะ โอ้ยตกกระจายเห็ดดอกนี้มันใหญ่เนี่ย แล้วดึงยาก โอ้ยทุกคน ป๊าดพี่น้องแมว สาธุเด้ออย่านอนอย่านอนบัดติ ทุกคนต้องลุ้นเห็ดนี้ดอกเห็ดนี้ไอเห็ดดอกนี้กับไอเนาะ แต่เดี๋ยวไอจะไปหาที่ตัดทีหลังเนาะ มาลุ้นค่ะ ตรงโคนนี่แบบแข็งมาก <laughs> นางกับบุกล้าตัดแหงจะย่านย่านเฉือนเนื้อออกสมมติว่าถ้ามันบนนอนนี่ก็เสียดายไอ้ก็เลย <laughs> นอนอยู่ได้จ้ะนอนนอนนอนทุกคนนอน เนี่ยจ้ะ เฮ็ดจังซี่เลย ผ่าครึ่ง <laughs> ดูว่ามันจะนอนเยอะแค่ไหนเย้ไม่เยอะ นอนแค่นี้ค่ะทุกคนถึงตรงนี้เอง เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ โอเค สวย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  ผึ้งขาลายโอ้ ขาอวบมาก อุ้ย พอไอ้ดึงขึ้นมาดันมี มีดอกเล็กๆอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน คือดูเหมือนดอกเล็กเนาะ แต่ว่าโคนอวบมากเลย โอ้ย ทำไมมีดอกเดียว <laughs> แงะ เห็ดจ๋าหนอนจ๋าทากจ๋าพี่ไอมาแล้ว เหลือไว้ให้พี่ไอบ้างนะ มีสิทธิ์ที่จะหนอน <laughs> มีสิทธิ์ที่จะหนอนเดี๋ยววางไว้นี่ก่อนเราจะมาดูว่าเวิร์กนี้เราจะได้กี่ดอกเพราะเราเคยได้เยอะที่เวิร์กนี้เนาะทุกคนหนึ่งดอกแล้ว อ่ะเดี๋ยวให้ดูเห็ดนะคะ นี่ ไอตัดแต่งเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกว่าไอจะเจออีกไหม ทุกคน ต้องมาดูใกล้ๆว่ามันเป็นเห็ดอะไร นั่นไงล่ะทุกคนเอ๋ย มันคือ ว้าว อุ้ย อุ้ย <laughs> มันทำไมสวยจัง แล้วเราต้องมาภาวนาอย่าให้มันมีหนอนเนี่ยนะ <laughs> ทุกคน ทุกคนจ๋าสวยมาก ไอ้เนี่ยอยากจะกรี๊ดจริงๆเลยเนี่ย ไม่รู้จะทำยังไงกับความ ความโชคดีเอาอันนี้เป็นไม้ความโชคดีมาเด้ โชคดีที่เจอเห็ดแต่ไม่รู้ว่าจะโชคดีที่จะไม่มีหนอนหรือเปล่านี่ทุกคนแคปไว้เลย สวยงาม เดี๋ยวไอจะตัดให้ดูหนึ่งดอกนะคะ ไอใช้ iPhone ถ่าย <laughs> ทุกคนว่ามันจะรอดไหม <laughs> ไอละลุ้นลุ้น เดี๋ยวนะคะ คือ อาจจะรอดเอ้ยไม่รอด ไม่รอดไม่รอดไม่รอด นี่จ้ะ เราจะทำอย่างนี้เลย เอา เนี่ยค่ะ คือทั้งเสี้ยนดินแล้วก็หนอน น่าสงสารจังเลย อืม อุ้ยอันนี้ได้ อันนี้คือสวยเลย นะคะ สวยเลยถึงจะมีเสี้ยนดินบ้าง แต่ยังไม่เจอรอย ของหนอนนะคะ ตัวนี้สวยค่ะทุกคน เปื้อนหมดเลยเปื้อนดิน โอเค โอเคทุกคนสวยค่ะ สวยจริงๆนะ นี่ค่ะ โอเคไอตัดให้ดูเท่านี้นะ ห่างจากตรงนั้นมาแป๊บเดียวทุกคน มันก็ดูสวยอีกแหละจ้ะ ดอกนี้เจอ เดี๋ยวอาจจะดูทีหลังนะ ตอนนี้อาจจะเก็บเก็บอย่างเดียวเนาะอาจจะไม่ได้ตัดให้ทุกคนดูแล้วนะ นะคะอาจจะทำเวลานิดนึง โอ้ย ใช้ได้ทุกคนใช้ได้ อุ้ยไม่ได้ ทุกคนดูดอกสวยๆ หนอน เนี่ยค่ะ สวยมากเลย เพิ่งจะเกิดนะคะ โอ้ยเสียดายเนาะ ตรงนี้สองดอกนะคะ มี เห็ดผึ้งหวานแล้วก็เห็ดผึ้งเลือดตรงนั้นนะคะ ทุกคน ตอนแรกไอ้เจอเห็ดผึ้งเลือดเยอะเยอะนะ ที่เดินผ่านมาเนี่ย แต่ไอ้อะ มีเห็ดผึ้งเลือดเก็บแช่ฟรีซเยอะ ก็เลยแบบ ไม่ค่อยอยากจะเก็บอะค่ะไม่เลยไม่เก็บ แต่ดอกนั้นนะมันสวยจริงๆ นี่นี่ดอกที่ไอเห็นตอนเนี้ยสวย อันนี้ก็โอ้โห มันทำไมแน่นอย่างนี้ ทุกคน โอ้โห รากไม้อะ ดูค่ะ ฮะ หวังว่าจะได้สวยๆ อันนี้ไม่เอาก็ไม่ได้น่ะ ดูความสวยของเขาค่ะ อุ้ยกำลังกินเลยอ่ะ ไอ้ขำอยู่คนเดียวทุกคน เก็บเห็ด คือเห็ดเยอะมากแล้วก็สวยมาก คือ คือแต่มันเป็นหนอน ไอเห็นดอกหนึ่งอ้านี่ไง มันเพิ่งโผล่ขึ้นมา เนี่ยจ้ะทุกคน ไอมองขึ้นมาจากถนน อู้ดูขา ขาตันๆ ฮะ โอเค เดี๋ยวไอไปลุ้นอีกทีหนึ่ง <laughs> ต้องเก็บเห็ดแบบเป็นร้อยๆดอก ถึงจะได้เห็ดดีสักประมาณยี่สิบสามสิบดอกอะไรเงี้ยทุกคน เวิร์กนี้ก็จะเป็นเวิร์กที่แบบเห็ดเยอะมาก นะอีกดอกหนึ่งอยู่ตรงอยู่ตรงอยู่ตรงยอดหญ้าทุกคนเห็นปะเดี๋ยวนะ เนี่ย เนี่ยค่ะ ป๊าดตัว เห็ดดอกนี้ทุกคนเห็นไหม อ๋อ ทุกคนดู เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า มันจะเป็นยังไง ฮะ ทุกคนดูความเยอะ ความเยอะของจุดนี้ มันเยอะมาก เฮ้ยเดี๋ยวไอต้องไปเปิดดูตามจุดต่างๆตรงนู้นด้วยเดี๋ยวนะ เมื่อตะกี้เห็ดที่เลือกมานะคะได้ดอกนี้ปลอดหนอนดอกนี้มีหนอนตรงโคนนะคะส่วนดอกนี้ก็เป็นชุ่มๆน้ำค่ะทุกคนก็ตัดตรงนี้ทิ้งตรงนี้จะมีหนอนนิดหน่อยนะคะแต่ว่าตอนนี้ตัดทิ้งไปแล้วก็คือปลอดหนอนแต่ว่าอีกดอกหนึ่งที่ว่าสวยๆอ่ะ หนอนเต็มเลยค่ะ นี่ได้แค่นี้นะคะ อือฮึ ทุกคน ไอจะกลับแล้วไอก็เลยมาเจออีกดอกนึง ชุ่มน้ำมากเลยค่ะ ชุ่มมาก เดี๋ยวนะ มันเป็นทางน้ำนะเนาะตรงนี้นะ เราเดินย้อนกลับค่ะทุกคนเพราะว่า เดี๋ยวถ้าเกิดเดินเข้าไปลึกเข้าไปอีกก็ ถ้าเกิดมันมันได้มันสมมติมันได้เยอะเนาะได้เยอะก็ต้องมา นั่งตัดนั่ง เขาเรียกอะไรอะซ่อมแซมอีก มันก็จะเสียเวลาไปอีกตอนนี้ก็ได้เยอะแล้วทุกคนพอแล้ว นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเลยจ้ะ โอ้ยทุกคนเมื่อกี้ไอเก็บดอกนี้แล้วก็มาเจอดอกนี้ จะไหวไหมจะไหวไหม สองดอก เออ มันก็ได้เห็ดนะเนี่ย เก็บไปเก็บมา โอ้ สวยด้วยอ่ะ เหมือนจะไม่มีหนอน เฮ้ย ทุกคนยิ่งจะไม่อยากถ่ายยิ่งจะเจอ เมื่อสักครู่อ่ะเชื่อไหมไออ่ะเก็บเห็ดดอกเนี้ย นี่ ดู งามแล้วก็แบบหนอนไม่มี ไม่ได้ถ่ายทุกคนดูเพราะคิดว่าจะไม่ถ่ายแล้วคราวนี้ มาเดินเจอดอกนี้อีกหนึ่งดอกหนึ่ง ไปกลับบ้านกันทุกคน เฮ้ยทุกคนสุดท้ายจริงๆปะเนี่ย อืม เนี่ยจ้ะทุกคน แล้วมันจะมีอีกดอกหนึ่งดอกเล็กๆตรงนี้ เนี่ยค่ะ เห็ดที่เกิดอยู่อยู่ตามแบบว่าริมป่าหญ้าเนี่ยเขาจะสวยนะ เขาจะสวยแล้วเขาก็จะแบบ มีความชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ทุกคน อย่าปากอย่าปากเฮ้ย เอาจริงๆทุกคน ถ้าไม่ถ่ายให้ดูเนี่ยคือเสียใจมาก ดอกนี้นะ นะคะ อาจจะหนอนแหละแต่มันสวยไอ้ก็เลยจะเก็บให้ทุกคนดูเนาะ โอเคกลับบ้านจริงๆกลับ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 บ้านกัน <laughs> ทุกคนสวัสดีค่ะ ไอเพิ่งจะกลับมาจากโรงพยาบาลนะคะก็คือเก็บเห็ดแล้วก็พี่ขุนไปรับใช่ไหมแล้วก็ถือเห็ดไปโรงพยาบาลเลยทุกคนเพราะว่าจะไปให้ทันส่งแม่นะคะเข้าโรงพยาบาลค่ะไปถึงก็แม่ก็แบบ ลงจากรถแท็กซี่เนาะแล้วก็แบบหน้าแดงๆตาแดงๆแล้วก็แกก็บอกไอว่าอ่าแม่ nervous nervous เหมือนประมาณว่าวิตกกังวลหรือกลัวหรือเริ่มกลัวเริ่มเป็นกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน นั่นแหละค่ะก็นั่นแหละค่ะก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านก็เลยเอาเห็ดมาให้ทุกคนดูนะคะ คือตอนนี้ขาตั้งกล้องนะคะ ไม้เซลฟี่อะไรต่างๆ accessory ที่ไอสั่งมายังไม่ถึงนะคะ ก็เลยไอก็เลยต้องตั้งไว้บนหนังสือ แล้วไอก็จะนั่งอยู่ที่พื้นอย่างนี้นะคะ ทุกคน หวังว่าทุกคนจะเห็นไอนะคะ เห็ดเราอ่ะโคตรเจ๋งอ่ะทุกคนวันนี้คือเก็บไปเก็บมาอาจจะมีบางบางช่วงบางตอนที่ไอไม่ได้ถ่ายคลิปเลย เพราะว่าไอก็คือถ้าถ่ายอ่ะกลัวจะมาไม่ทันเวลาเวลาที่พี่ขุนมารับนะคะ กลุ่มนี้นะคะทั้งหมด จะเป็นกลุ่มที่เป็นเห็ดที่ไม่มีหนอนค่ะ กลุ่มนี้เลยนะคะ สวยมากนะคะ ส่วนตัวที่มีหนอนเนี่ยไอตัดมานะคะ ตัดออกมาซ่อมแซมจากป่ามาแล้วนะคะ ส่วนดอกใหญ่ๆ ดอกที่ไอแบบประทับใจมากที่สุดคือดอกนี้ค่ะทุกคน คือมันสวยมากเลยอ่ะ เออ แล้วก็แบบว่าไม่มีหนอนด้วยนะคะ แล้วไอก็เก็บเห็ดผึ้งขาลายนะคะ อาจจะไม่ได้ถ่ายทุกคนดูตอนถ่ายคลิปนะคะ ผึ้งขาลายอาจจะไม่สวยมากแต่ก็เก็บนะคะ เสียดายเขานะคะ ผึ้งสีน้ำตาลเราก็ได้หลายดอกนะคะ จุ๋มจิ๋มค่ะทุกคน ก็โอเคนะคะ อ่า ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกๆคนสำหรับทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ส่งมาให้เนาะ ไอ้ก็นั่นแหละค่ะ มีเวลานิดๆหน่อยๆก็เข้าป่านะคะ ก็มีคนมาแซวว่ามีวันไหนบ้าง มีคลิปไหนบ้างที่จะไม่รีบไม่เร่งอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบว่าเร่งตลอดเวลานะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ทำยังไงได้เนาะ เวลามันแบบ คือมันต้องใช้เวลาให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ ในแต่ละวัน ไอไปแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบไปจัดการเห็ดกลุ่มนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนวันนี้เห็ดสวย มีที่ไม่เจอหนอนเยอะเลยค่ะเนี่ย ที่ไม่เจอหนอนเยอะเลยค่ะเนี่ย ไอตัวที่มันเป็นหนอนแล้วไอตัดนะคะ จากป่า <laughs> นี่แหละค่ะที่ไอบอกว่าไอไม่อยากจะตัดครึ่งเพราะมันจะเปื้อนอย่างนี้แหละจ้ะ โอเคทุกคนนะคะ เดี๋ยวไอต้องขออนุญาตนะคะ ลาทุกคนไปก่อนนะคะ ต้องรีบไปจัดการทำความสะอาดเห็ดเนาะ สวัสดีจ้ะ